สวัสดีค่ะ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า มะม่วงเปรี้ยวนะคะ มีฟักทอง มีมันไข่ มันต่อเผือก มีมันฝรั่ง <coughs> ต่อมาก็เป็นมะละกอ หัวไชเท้านะคะ กระปีอยู่ข้างบนค่ะ คะน้าอยู่ข้างล่าง ผักกาดขาวกระหล่ำปีนะคะ สวยๆ <coughs> อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายในเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ผักสดผักสวยจากรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้าตีห้าออกขายแล้วจ้า เตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง เตรียมพร้อม เพิ่งจะเสร็จยายก็ถ่ายคลิปนี่แหละ เอาคอนเทนต์ ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ <coughs> โอ้ยมีหอดทางเดิน อันนี้แขนงคะน้า <coughs> โอ้ย ขออภัย ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดผลไม้สด ข้างล่างก็เป็นมะนาวนะคะ มะนาวสุกก็มี <coughs> เสียงปั๊มน้ำพี่น้อง <coughs> มะม่วงเหลืองอลามเลย เหลืองอลามงามตา ผักสดผลไม้สดนะคะ <coughs> ต้นหอมผักชี พริกขี้หนูสด <coughs> แต่ของสดๆนะคะ <coughs> ส่องไฟหาเอาเด้พี่น้อง นี่ห้าทุ่มกว่าแล้วนี่ ไปสิหกทุ่มแล้ว <coughs>